เหรียญบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุย ชิดวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า ด้านหลังกลางเหรียญนะครับ มีรูปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ชิดวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีจุดกลมคั่นข้อความทั้งสอง เบื้องล่างมีข้อความว่าหนึ่งบาท เลขไทย ใต้ข้อความบอกราคามีเครื่องหมายโรงกษาปณ์และมีเลขย่อของปีพุทธศักราช ที่ผลิตเหรียญออกใช้ ส่วนผสมร้อยละ นะนิกเกิลยี่สิบห้านะทองแดงเจ็ดสิบห้า นะ เปอร์เซ็นต์ นะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ นะ มีทั้งพิมพ์ เล็กแล้วก็พิมพ์ปกติ นะ แต่ที่เรานำเสนอนะครับก็จะเป็นพิมพ์ปกติ นะครับ เพราะราคาก็ นะอาจ จะไม่ได้มากมายนะครับ ถ้าผ่านการใช้แล้ว นะก็ นะ ห้าสิบถึงร้อยบาทอย่างนี้นะครับนะ แต่ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับในวันหนึ่งก็ ถ้าสะสมไว้ก็อาจจะมีราคา แต่วันนี้ก็ นะถามว่าถ้าได้ร้อยบาทก็ร้อยเท่าแล้วนะครับถ้าใครที่สะสมไว้เป็นพันเหรียญหมื่นเหรียญนี่ก็ถือว่าไม่ใช่น้อย นะครับพอผ่านมา ทั้งหมด นะสี่เอ่อยี่สิบสี่ปี นะสามสิบสี่ปีนะไม่ใช่ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ปีละอ่าสามสิบห้าปีแล้วนะถ้าขึ้นพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเพราะ นะฝากไว้เป็นของสะสมสำหรับคนที่เกิดพศนี้จะได้จำได้นะครับ นะเกิดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเหรียญก็สวยงามนะครับ เป็นวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ที่เป็นวัดที่เป็นมิ่งมงคลนะครับ ขอบคุณมากครับ